เออเหมือนกันสนใจอยู่ เพราะว่าความสามารถไม่ถึงกับสติปัญญาไม่ได้เท่ากูเนี่ยอาจจะทำยากนิดนึง
นี่มึงดูถูกสติปัญญา
เปล่าเว้ยพูดให้ฟังน่ะคนอย่างระดับกูนี่มันเก่งจริงๆนะ
<laughs> เดี๋ยวมึงโดน Absolute Zero นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียไม่นะปัญญากูแปลกเลย
โอ้ยสัตว์
ไม่เป็นไร ถือว่าเรื่องเมื่อกี้แค่ฝันไป ตุรุตุรุตุรุ
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยฉันอยากขุดบ้าง
ว้าวว้าวเกือบตาย เอ้ยมึงหัวเราะกูเหรอเจ
กูไม่ได้หัวเราะมึง
นายสินะที่หัวเราะฉันเหรอ
แกเองเหรอที่หัวเราะเยาะฉัน
ยาวอันเนี้ย
แล้วกูก็แปลงร่าง
ได้ เหี้ย
เจอเจยังมาเจอมึงไอ้เหี้ย
กูนี่กลายเป็นคิกฮอปเปอร์อะไรสัส
ไอ้เหี้ย คุย
เนี่ยขโมยเพชรแม่งเลย
เหี้ย เพื่อนจะอัพบ้านเลยเหี้ย
ทั้งบ้าน
เพื่อนจะอัพไอ้อัพเกาะอัพตัวไอ้ชิ้นนี้ขโมยโคตรเหี้ยเลย
ทำตัวเป็นโจรเหี้ย
กูคือโจรคุณธรรมนะกูขโมยกูยังประเป่าประกาศ
โอ้
โอ้ยโจรที่ดีเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกเขาไม่พูดหรอกเว้ย
มึงเป็นจอมโจรคิดเหรอไอ้สัส เหี้ย แต่ขโมยคือแบบ
ไอ้กูลืมต้องส่งสารเตือนก่อนใช่ไหมบัดนี้เพชรมึงนั้นกูจะขโมยมึงตอนยามที่อาทิตย์นั้นอยู่บนหัวมึง
ไม่เท่นะไอ้เหี้ย
เท่นะ
แต่สู้คนอย่างกูไม่ได้หรอก กูนี่มือไวมาก
มึงว่ามึงเหี้ยไอ้สัตว์
ไวมากไอ้สัตว์โยนปุ๊บแม่งตัวแม่งไหลไปเลย ตัวเหมือนแม่งมีแม่เหล็กอะแม่เหล็กดึงดูดเพชรไอ้เหี้ยเนี่ย
เจ็บเหี้ย
เหี้ย โอ้ เดี๋ยวอ๋อ
ไม่ใช่ความผิดกู
เอ๊ะ เดี๋ยวเอ๊ะ พวกมึงรีบไปไหนวะ
นะ
พวกมึงรีบไปไหนวะทำไมเจนสามไปจังวะ
ก็
เวลามันเป็นทองไงควายเข้าใจไหม
กูขโมยเมื่อกี้ไอ้สัส
ใช่เหรอวะกูไม่น่าใจนะไอ้เหี้ย่
ใช
มึงอัพบ้านมึงไม่ได้ทำ
เจ๊ช่วยกูด้วยกูโดนดูด อ่ะ ไอ้เหี้ยกูหมดสนุกเลยเหี้ยลมเปลี่ยนทิศ
เริ่มเปลี่ยนทิศไอ้เหี้ย
โลเคตบอยโลเคตบอยตายซะ เฮ้ยคุณอย่าทำงั้นสิ
กูเจ็บคอไอ้เหี้ย
กูหวาดกลัวเนี่ย สวัสดีไอ้หนุ่มกูวิ่งเร็วกว่ามึงอ่ะมึงแทนที่มึงจะวิ่งดิ สวัสดีมึงตกใจกูไหมเฮ้ยเฮียนี่ auto click กู auto click จ๋ามาก
ไอ้เหี้ย
สีอะไรฮะ
ตายควาย
สีอะไรฮะ
สีส้ม
สีส้ม
เอ้ยสแปม ไปวะ
หืม นั่นมันใช่ข้าวไอ้นี่เหรอ
I will not die จากไหมไอ้หนุ่ม
จริงเหรอ กูไม่เชื่อ มึงตายแน่
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อ มันหรือกู
มัน
โอเค
ถู ไอ้เหี้ยเล็งผิด
อะไรทินิตี้เหรอคุณ
ใช่ฮะ ป่าเมื่อกี้เล็งไฟบอลผิดนิดนึงผิดคนละลักษณะนิดนึง
คือโดนตัวเองโดนไฟบอลปาโดนตัวเองด้วยเหรอ
ป่าผิดจุดไปหน่อย
อ๋อ
โอ้ไม่ใช่ปัญหา
เอาสัก tier หนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อย อัพเออร่า อัพเลยไหมเออร่า อัพไปเลยนะ
เอาเลยก็ได้ค่ะ
เออก็ได้เพราะเดี๋ยวกูนี่อยู่แล้วอยู่บ้านให้อยู่แล้ว
เจบอกว่ากูจะดูดบ้ามันแมงดาแล้วก็
อันนั้นมันดูดนมแล้วหรือเปล่าวะ
<laughs> พี่เจนี่ชำนาญมากในการดูด
จริงเหรอวะ กูไม่เชื่อวะต้อง
ต้มกล่องอ่ะ
หัวนม
ลองวะต้องลองทดสอบ
พี่เจ <laughs> เจไปดูหัวนมมันดิ
<laughs> เฮ้ยมึงคิดเดียวเหรอเรามาดูดของกู
พอเหรอ
กูนี่
ไม่มีอะไร
มึงต้อง ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะกูทำไมต้องมาพูด
ไอ้เหี้ยกูไม่มีสมาธิตีบ้านเลยสัตว์
เอ้ย อันนั้นมันโทษตัวมึงเปล่าวะ <laughs>
มึงไงเหี้ย
มึงต้องไปนั่งสมาธิก่อนนะเพื่อทำให้จิตมึงมั่นคงอ่ะ
โอ้ย
มึงจะ
หืม
เหี้ยมูราขำไอ้สัตว์
2 4 6โอเค6เดี๋ยวเราปล่อยเจมันทำไปสักพักก่อนเดี๋ยว ทีนี้ตี้นี่พูดถึงน่ากลัวนะเนี่ย
ยังไงวะ
ถ้ามันไอเนี่ยมัน
เฮ้ยกูโดนดูดจุ๊บจวบ
ถ้า มันไลเตลมันดูดแรงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่แรง
ทำไมตอนที่กูเล่นกูรู้สึกมันเบาจังวะ
กูโดนมาแล้วไอ้เหี้ย
อาจจะเป็นอยู่ที่ tier บ้านด้วยแหละ
tier บ้านกู tier 3กูไปตี tier บ้าน tier 2ทำไมกูรู้สึกกูยังรู้สึกแพ้เลย ตอนที่เล่นคนเดียวอะที่ตอนเช้าอะ
มันอยู่ที่ tier บ้านด้วยแหละกูว่านะเพราะว่ามันไลเตลอ่ะมันดูดตาม damage อาวุธที่มึงตีอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบเปอร์เซ็นต์เลือด ถ้าเปอร์เซ็นต์เลือดนี่ยังไงก็ไม่มีทางชนะไอ้ถ้ามันดูดตามเปอร์เซ็นต์เลือดอ่ะ
อืมก็จริง
มันน่าจะดูดเปอร์เซ็นต์ตาม damage อะ
เฮ้ยเหลือสีส้มแล้ว
ฮะ
เหลือสีส้มแล้วกูไปจัดการ <laughs> สี สีอะไรเหี้ยอะไรวะสีส้มปะวะมึงสีอะไรวะ สีชมพูมั้งหรือสีเหลืองวะ
สีชมพูสีชมพูหรือสีเหลือง
ช่างมัน กูไปต่อยกับสีเหลืองมา ชนะแล้ว
โอเค
เฮ้ยกูโดนดูดจุบจวม เหี้ยตก ไม่เป็นไรกูทนมา
ไปละ
อืม
เอ้ยมีใครสนใจเอาอีเหี้ยนี่ไหม
หลังคุณหลัง
หืม
มาช่วยแล้ว
ช่วยด้วยฮิว
ตาย
ขอบคุณครับ
ไปเลย
ไปเลย
อันนี้บ้านสีอะไรอ่ะสีเหลืองเหรอ
ได้ เอา
เดี๋ยว อันนี้ บ้านสีเหลืองเตียงแตกครับคุณ
ไม่ ไปเอาสีส้มไหม อาจจะดูผิด
ใช่ งานสีส้มเหรอสีส้มมันอยู่ตรงนู้นอ่ะตรงข้ามบ้านเรา
โอเคไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว golden กูหมดแล้วอ่ะ golden freezer กูหมดเวลาแล้วอ่ะ กูต้องไปทำ golden freezer มาใหม่อีกแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยเฮียเห็นลมแล้วกูกลัว
อย่าไปกลัวดูดิ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เอ้ยไอ้เหี้ยเกือบตก
ตกนะกูแบบว้ายอีดอก ตกได้ไงมึง
กูโง่ไง พูดแบบ
เฮีย ไม่อายไอ้ไม่อายปากเลย
อกผาไหลพึ่งไงเหี้ย ลูกผู้ชายอก10 ศอก
สอง
สองนะ
กล้าทำก็กล้ารับโง่ก็ยอมรับว่าโง่
<laughs> ไอ้เหี้ย
ยอมเขินอายเล็กน้อยดีกว่าโดนแบบหน้าแตกแล้วเขินอาย
เฮ้ยเข้าอยากเข้าที่เมื่อกี้พลาดมันเหรอช่างมัน
จอมไปให้ดินกบหน้า
กูต้องเอามันก่อนสินะก่อนที่มันจะเอากู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูใช้ไสยเวทว่างเปล่า
จริง
เออมึงเลิกพูดแล้วมาช่วยพวกกูก็แหละ
ไสยเวทว่างเปล่าไฟบอก
ดีดีดีกันมันไว้อ่ะกูหมดแล้วหมดตูดแล้วไอ้เหี้ย
เงินมึงหมดตัวแล้วเหรอ
ไม่มีเหล็กไอ้เหี้ย
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเฮ้ยมึงมาจากไหน ตาย
คุณอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่บนเนี้ยกำลังไปบ้านมัน
อยู่ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอีดอก <laughs> กูโดนมันเล่นแล้ว
เอ้ยมาแล้ว แต่ยเวทย้อนกลับ สีม่วงไฟบอไฟบอไฟบอมีกันระเบิดวะ
กูเตรียมปลาพอ
ไฟบอตาย
โอ้โหเชี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
กูได้ไหม
อ๋อกูจะตายว่ะไอ้เหี้ยมัน
สวยสวย
ไลท์ Angel ว่ะมันเล่น Angel มันมีคนเล่น Angel ว่ะ มันเลยตายยากมากเลยอะ
ใช่ใช่
โอ้ยเอ้ยแล้วมัน Angel 3 คนนะเมื่อกี้หรือเปล่าวะ
เพนทิตี้สามตัวเชี่ยโคตรโหด
มัน มีเลือกไวกับ Angel ได้อะ
ดีมาก
เมื่อกี้เห็นมันบึ้ม